สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆ ชาวสวนยางทุกท่านนะครับผม EP นี้นะครับทุกคน ผมก็จะมาตอบคำถามน้องๆ นะครับ น้องที่เข้ามาในไลฟ์ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นกรีดยางมือใหม่นะครับ ก็เลยอยากจะสอบถามว่า ยาเร่งทาหน้ายางดีไหมนะครับ ใช้กับหน้ายางเราดีไหมนะครับทุกคน ผมก็ขออนุญาตเอ่ยก่อนนะครับทุกคน เสื้อที่ผมใส่เพราะฝนตกนะครับพี่น้อง ผมฟ้าวมาหยอด อันนี้เหลือต้นสุดท้ายนะครับทุกคน เห็นไหมครับ มันออกดีนะครับต้นนี้ ต้นนี้เกือบครึ่งเลยนะพี่น้องนะ ผมก็ขออนุญาตมาตอบคำถาม FC ท่านนะครับว่าดีไหมนะครับทุกคนนะ ยาเร่งนะครับทุกคน ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับผม ในส่วนตัวผมนะครับ ผมก็ตอบว่าดี ดีครับ ยาเร่งทาหน้ายางดี แต่ว่าการทายาเร่งในต้นยาง มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับพี่น้อง ข้อดีและข้อเสีย เอาข้อดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ข้อดีนะครับ ยาเร่ง การทายาเร่งในต้นยางก็จะมีหลายเกรด หลายเปอร์เซ็นต์เนาะพี่น้อง อีทิฟอนนะครับ เขาเรียกว่ายาทายาเร่ง เพื่อจะไม่ให้น้ำยางมันจับตัวเร็วเกินไปนะทุกคนนะ มีตั้งแต่ 5% 10% 15% 20 จนสูงสุดถึง 50% เนาะทุกคนเนาะ หรือในข้างขวดมันเนาะ มันก็จะมี 150 50 หรือว่า 350 อะไรต่างๆ นานานะครับผม สูงสุดไปฮอด 500 ก็ที่จริงมันก็มีแค่ 50% เนาะพี่น้องเนาะ ข้อดีของเขาเนาะครับพี่น้อง ข้อดีทำให้เพิ่มผลผลิตนะทุกคน เพิ่มผลผลิตแน่นอนนะครับ ยาทายาเร่งมันก็ต้องไหลนานเนาะ เพราะว่ามันลดการแข็งตัวของหน้ายางนะครับผม ทำให้น้ำยางมันผุดออกมาเรื่อยๆ นะทุกคนนะ ข้อดีของเขา มันจะออกเป็น 2 ถึง 3 เท่าของยางปกตินะครับ ยาเร่งนะครับผม เพราะมันไหลนานเนาะครับทุกคนเนาะ สอง ข้อดี ทำให้เราไม่เหนื่อยนะ เป็นหยังนะครับ คือว่าไม่เหนื่อย เพราะว่าเรากรีดหนึ่งมีดนะครับทุกคน ได้น้ำยางถึง 3 เท่าตัว ก็เท่ากับเรากรีดสามมีดในวันหนึ่งวัน เราก็มีเวลาพักผ่อนนะทุกคน ใช่ไหม มีเวลาพักผ่อน พอเราพูดถึงข้อดีไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ข้อเสียนะครับ ข้อเสียของยาเร่งนะครับพี่น้อง ถ้าเราใช้ยาเร่งในต้นยางที่ยังอ่อนอยู่ คือเราเพิ่งเปิดกรีดใหม่สักปีหนึ่งหรือว่า 2 ปี 3 ปี คือหน้าแรกนะครับทุกคน แล้วเรามาใส่ยาแรง ยาแรงอย่างที่คือ ยาอ่อนก็คือ 5% 10% 10% ก็ถือว่าแรงแล้วนะทุกคน อย่างเช่นเราใส่สูงขึ้นไป 10 ถึง 50% เนาะ มันก็ด้วยความที่มันออกเยอะนะทุกคน ออกเยอะมันก็ ทำให้มันผลิตน้ำยางมาไม่ทัน ต้นยางเล็กเนาะทุกคนเนาะ พอผลิตมาไม่ทัน มันก็ส่งน้ำเลี้ยงมาเยอะ มาเยอะ มาเยอะ จากนั้นมันก็เลยทำให้หน้ายางของเรามันแห้ง มันผลิตน้ำยางมาบ่ทันนะ มันแห้ง พอแห้งเสร็จนะครับทุกคน เรามากรีดแบบกรีดถี่นะทุกคนนะ กรีดสองพักหนึ่ง หรือว่ากรีดสามพักหนึ่งแบบนั้นนะ ยิ่งเป็นผลเสียใหญ่นะครับ แบบนั้นทำให้หน้ายางมันหน้าตุยนะทุกคน หน้าตุยก็คือน้ำยางไม่มีนะ ขาดหัวขาดท้ายแล้วก็หายไปเลยนะทุกคน พอมันหายไปเลย มันจะไม่หายหน้าเดียวเด้พี่น้อง ยางหน้าตุย มันจะหายไปหมดทั้งหมดทั้งต้นมันนะครับ ต้องขึ้นไปหน้าสูงนะครับ ถึงจะมี พอขึ้นไปหน้าสูงนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ขาดหายหมด ก็ทำให้เราได้โค่นต้นยางเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้แล้วข้อดีของยาเร่งแล้ว เราจะทำยังไงให้ได้ผลผลิตดี และก็ต้นยางเราไม่โทรมนะทุกคนนะ ผมก็มีวิธีแนะนำนะ จากประสบการณ์ที่ผมเคยไปรับจ้างมานะครับ ผมก็ไปกรีดยางที่ใช้ยาเร่งแบบเต็มที่นะ เถ้าแก่บอกว่าเอาเต็มที่เลย ยาเร่ง แต่ว่าเถ้าแก่เขาบำรุงแบบเต็มที่คือกันเด้ เพราะว่าต้นยางมันให้ผลผลิตสูงใช่ไหมล่ะ เขาก็บำรุงเต็มที่นะ การใส่ปุ๋ยอันดับแรกนะครับ การใส่ปุ๋ยปกติแล้วเนาะ เราก็ไล่ง่ายเนาะ ต้นละ 1 กิโลกรัมต่อต้นเนาะ ปกตินะครับ ปกติ ทีนี้เขาจะใส่เป็นต้นละ 2 กิโลกรัมต่อต้นนะทุกคน 2 กิโลกรัมต่อต้น คือเถ้าแก่ที่ผมไปรับจ้างมานะ ทีนี้หน้าตุยของเขาจะบ่ค่อยมีนะทุกคน ลักษณะการกรีดแบบนี้ครับพี่น้อง อันนี้คือการดูแลรักษานะทุกคนนะ ลักษณะการกรีดนะครับ ป่านั้นมันป่าใหญ่นะ 2,500 ต้น ผมกรีดคนเดียวนะ ผมจะเวียนกันนะทุกคน สวนนั้นผมจะเวียนเป็น แปลงหนึ่ง 3 มื้อจึงกรีดแล้ว ก็คือหมายความว่าเรากรีดหนึ่งพักสองนะทุกคน พักสอง ทำไมถึงพักสองนะทุกคน ขั้นต่ำนะทุกคน อย่ากรีดถี่นะ ถึงเราจะไม่ใช้ยาเร่ง ยางปกติ ก็ทำให้หน้าตุยได้นะ ถ้าเรากรีดถี่นะทุกคนนะ กรีดถี่ก็คือกรีดสองพักหนึ่งนี่ก็ไม่เท่าไหร่ ก็มินๆ ถ้ากรีดสามพักหนึ่ง เริ่มแล้วครับ เริ่มถี่ กรีดสี่พักหนึ่งบางคนนะ ทำให้หน้าตุยนะครับทุกคน ทำให้หน้ามันแห้งนะ แนะนำว่าถ้าใส่ยาเร่งนะ ถ้าท่านใดจะใส่นะครับ กรีดหนึ่ง อย่างเก่งไม่ได้ที่สุดก็กรีดหนึ่งพักหนึ่ง หนึ่งพักหนึ่ง อยากให้ได้ผลดีที่สุด และก็ไม่เหนื่อยนะทุกคนนะ กรีดหนึ่งพักสอง น้ำยางนี่จะมาหลายผิดปกตินะทุกคน ลองทำดู ลองเบิ่งเด้อ อันนี้คือประสบการณ์ของผมนะครับ ผมกรีดหนึ่งพักสอง โอ้ น้ำยางนี่มาเป็นสามเท่า สามเท่าตัวของมื้อแรกนะพี่น้องนะ อันนี้คือ อันนี้คือข้อดีของยาเร่งนะ แต่ว่าคำเตือนนะครับทุกคน การใส่ยาเร่งห้ามกรีดยางถี่ ก็คือกรีดสองพักหนึ่ง กรีดสามพักหนึ่ง อย่าทำนะทุกคน อย่าทำ เพราะว่าเขาสูญเสียน้ำไปเยอะนะครับ เขาผลิตน้ำยางมาให้เรา มันเยอะนะทุกคน มันรีดออกมา มันคือคนแบบเหมือนเปรียบกับคนเนาะ เหมือนกับเราปาดเส้นเลือดใหญ่เนี่ย เลือดมันบ่หยุดไหลนะทุกคน มันก็ไหลมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เป็นไงครับพี่น้องบัดนี้ ตุยบ่ ตุยนะครับ คนก็ตุย ยางมันก็ตุยคือกัน แต่มันตุยช้าๆ นะ ตุยแบบยืนต้นไปก่อนนะทุกคน ตุยแบบหน้าตุยนะ อันนี้ก็คือสองนะครับ ต้องบำรุงเขานะทุกคนนะ บ่แม่นใส่ปุ๋ยอย่างเดียวแล้วก็ <laughs> บ่แม่นกรีดอย่างเดียว ใส่ยาเร่งอย่างเดียว มันบ่ออก ใส่ยาเร่ง มันบ่ออก ยาเร่ง ที่จริงมันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ กับออกไม่ออก มันอยู่ที่การบำรุงรักษาของเรานะครับ แล้วก็การกรีดของเรานะครับ แปลงข้างๆ ผมก็ใส่ยาเร่งนะครับทุกคน มาผมสิกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ ไม่กลับก็ได้นะ ดูทางหน้า ทุกคนเห็นไหมครับ เขาใส่ยาเร่งนะ เห็นไหม ข้อดีของเขาคือมันได้เยอะ แต่ว่าเบิ่งใบมันครับ ใบมันสีเหลืองนะทุกคน เหลือง อันนี้คือใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอนะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอมันก็จะเหลือง เบิ่งพี่น้อง ขาตั้งกล้องผมนะเนี่ย <laughs> ขาตั้งกล้องผม อ๋อ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็มาแนะนำน้องๆ นะครับ ที่ท่านสนใจที่จะใช้ยาเร่งในการทำสวนยาง ในความคิดเห็นผมนะครับ ผมก็ยังตอบว่าดีนะครับ ดี แต่ว่าต้องดูแลเขาให้ถึงและกรีดให้ถูกวิธีนะครับ ต้นยางของเฮาก็สิให้นำผลผลิตของเฮาสูงไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องนะ มา ผมก็สิพามาหยอดต้นนี้ทุกคน แน่นอนนะครับ ทุกคน ยาเร่งมันต้องออกเป็นสามเท่าของพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่สองเท่ากับสามเท่านะครับ ถ้าเฮาใส่ให้ถูกนะทุกคน ฝนไม่มาแล้วทุกคน ฝนตกนะครับ ผมก็เลยใส่ชุดนี้ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องนะ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าการทายาเร่งดี ได้ผลผลิตสูง ทำให้เราไม่เหนื่อย ประหยัดแรง แต่ว่าเฮาก็ต้องดูแลให้สมกับที่เขาให้เราเยอะ เฮาก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนะพี่น้อง อ้าว ฝากไว้ให้คิดนะครับ แค่นี้นะครับทุกคน ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านนะครับ ไปละทุกคน ไปหยอดกลับบ้าน